สวัสดีครับคุณตาครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณตาเสียงเนาะครับผม
คือสงกาเทียมท่านผม
ผมคุณหนาพ่อใส่พ่ออยู่บ้านไหนครับนี่
เอ้า พ่อกะยุบ้านป้าปอจ้ะ
แมนป่ะครับ
ครับครับป้าปอ
ปีที่แล้วพ่อขายควายถือข้างเนาะ
แม่น <laughs> แมนผมได้ยินข่าวอยู่ขายไปแล้วแล้วโอ้ยผม นี่อยู่น้ำกลคิดน้ำกลอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันหนึ่งจำเป็นหลายเพิ่นไปคุ้นหนาอีกซะว่าซั่นดอกเลยได้ยินครับผมครับหนาคุ้นหลังซะซั่นดอก
คำหนาคุดหลังนะพ่อเนาะ บัดที่นี่เขาก็สิมีตัวสีขายคือกันบัดที่นี่แต่ว่ากับราคาคือห้องคือนะพ่อเนาะเนี่ย
เออ ครับ ครับราคาห้องไว้นี่ละเออพันไว้
ห้องหลายขายถือก
ห้องราคาถูก
เพราะว่าผู้เฒ่าขายเองนะพ่อเนาะ
ครับครับ
พ่อปกติพ่อยังยังอยู่บ้านพ่ออยู่ปกติแล้ว
ปกติก็ มาดูแลควายเลี้ยงควายนี่ล่ะวันเอ่อย่ำเช้าย่ำหยังก็ไปตักบาตรจังหันวันพระก็ไปอยู่วัดจำศีลจำพรไปจังซั่นละเออ
เป็นมาคายกนะพ่ออย่างนี้ข่าว
อันไหนก็
เป็นนั่นพ่อคำวัดเตะ
เป็นพ่อคำวัดเป็นทายก
โอ
เอ่ออยู่กับ้หลวงพ่ออำเภอบ้านไผ่
ครับ
ครับ
อันนี้คือพ่อเป็นนั่นสายบุญนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ป้าท่านนี่ไปเบิ่งว่าควายตัวแรกของพ่อครับตัวแรกที่ขายเนี่ยพ่ออยู่นี่มีตัวมั้นี่
ตดว่ามีควายอยู่สามตัว
สามตัว
เออดอนแม่ลูก
เอาเอาสี่พี่น้องครับนี่ควายตัวแรกเป็นควายดอนนะครับสูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
เออ แม่ดอนนี่ วัด มือเท่านี่ ว่ามัน ร้อยสามสิบห้านี่แหละ
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาแต่ว่าควายเผือกธรรมดาพี่น้องมันบ่ได้ง่ายกว่านี้นะครับ
กล้วยเปียกเออ ครับ
ตัวนี้ลูกกับตัวผู้นะพ่อ
ครับลูกตัวผู้
ได้ยินว่าลูกเป็นหลานของประยกนะครับ
แม่นครับ
นะครับซึ่งอยู่นี่นะพ่อเนาะ
ครับครับ
นะครับตัวนี้ แต่ว่าผมขออยากตีเลยพ่อตัวหนึ่งมันสะดือจุนนะพ่อนี่
แต่ดือจุนมันมันเป็นมวมๆอยู่แต่ว่า คือมันสิเป็นไอ้ไอ้ไอ้ฝาผนังมันสอดใส่มันลงหรือมันยังไงมันว่าอยู่นี่แหละ
บ่ บ่เป็นหยังครับแต่ว่าแม่มันก็ถือว่าให้ลูกดีดอกพ่อสูงไงอยู่ดอกนะว่ามันว่ามันค่อยน้อยนะครับ
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ
อ่าตัวนี้มันมันได้ลูกตั้งตัวแล้วพ่อ
สองตัวนี่แหละ
ลูกสองตัวนี้เนาะแต่ว่าผมว่ามันสูงน่าจะเกินร้อยสามสิบห้าที่พ่อ
ครับ
หรือว่าผมเหมือนผมเดาเอาเตี๋ย
แต่มัน นี่ละก็ยังว่านั่นแหละมันมันวัดวัดกับเป็นวัด
มันวัดบ่ได้
เป็นตื้นๆแล้วมันมันฉีดยามันเนาะมันก็เลยเป็นหูที่ตื้นๆก็เลยเล่งตาเทียมเอาหลักขึ้นเทียมเบิ่ง
อ๋อเลี้ยงตาเทียมเอา
เออที่
แต่ผมว่าสูงเกินร้อยสามสิบห้าดอกบวกลบเอานะครับ
ครับครับครับ
เอาที่นี่ว่าไงว่าไอ้แล้วว่าจับมันฉีดยาถ่ายพยาธินะพ่อเนาะฉีดยาบำรุงมันก็เลย
ครับครับฉีดยาฉีดยาบำรุง
เตือนหุ่นเจ้าของนะครับ
เออ
จักจักบาทครับพ่อไม่รู้คนนี้
ว่า ว่าว่าแสนหาพะนะ
แสนหา
ครับอยากได้แสนหาพะนะ
อยากได้คือราคาห้องนะพ่อเนาะ
ครับอื
แม่ลูกลูกตัวผู้
ครับ
พร้อมผสมอีกตัวต่อไปนะพ่อเนาะ
เออแต่ว่าเขาหนึ่งมันถอดเนาะ
ครับ
นั่นแหละเออบอกความจริงกับเขาถึงถอดเสียกหัดมันอยู่ตัดพุ่นละตัดหน่อยตัดแม่สาวพุ่นละ
อ๋อมันเขาได้รุดขังนึง
เออเขาลุดครั้งหนึ่งเออ
อันมันมันหลุดโบกออกเนาะพ่อ
เออมันลดบอกออกเลยวันต่อเออ
อ่าโอเคนะครับตอนนี้
ครับครับครับ
คือบอกให้เพิ่นฟังว่ามันมีตำหนิขังนึงคือเขาหลุดขังนึง
ครับ
มันก็เลยบ่ทอกันนะครับแต่ว่ามันเรื่องโครงสร้างนะพ่อเนาะ
ครับพงสางเนี่ยนังเดียว
เนื้อหนังอ้วนดีอยู่นะครับแต่ลูกมันหัสดือจุน นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ปะตัวต่อไปพ่อ ตัวใดตัวนี้ได้พ่อ
เออ แม่นี่ ว่า
มันนี่มันสูงกว่าได้พ่อควายตัวนี้
ตัวนี้แม่นี่แม่สูงผมสูงก็มูวันต่อว่าสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดหมื่นบาท
ครับ
เขาสูงกว่าได้พ่อควายตัวนี้
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ หอดสองบ่หรือร้อยสี่สิบซื่อ
ร้อยสี่สิบขึ้น
ร้อยสี่สิบขึ้นนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าถ้าบอกว่ามันสูงเกินไปมันเขาเจ้าสิว่าเขาตัวนะพ่อเนาะ
แมนแมน
ตัวนี้ว่าได้ร้อยสี่สิบบวกลบนะพ่อ
ครับ
คือว่าเป็นสายชลบุรีบ่ครับเพื่อนตัวนี้
เอ้าลูก วางสั้นละผู้ลูกออกมาไว้แต่ที่แรกอะ
กินอาหารเป็นพร้อมพี่น้องครับก็เลี้ยงผสมเอานะครับเลี้ยง คือเขากินอาหารไปแล้วบ่ยากนะพี่น้องอย่างมันอ้วนนะครับ
ครับ
นะครับตัวนี้จักบาทกับพ่อ
ตัวนี้สองแสนเจ็ด
มันได้ยักปีพ่อควายตัวนี้
เอ้า จักปีเหรอประมาณ
มันได้ลูกเทียบไปครับนี่
บอบอบอท่านทับเด้คุ้ยบอท่านทับคุ้ยเสาทั้งคู่เด้
ควายสาวทั้งคู่
ครับผม
ตัวนี้ของไว้สองแสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นพ่อ
ครับ
ฝึกกินอาหารเป็นแล้วพี่น้องครับอยากให้มันขับสัตว์ก็ใส่ซีเคพอมีเข้าไปนะครับได้เซิร์งแน่นอนนะครับ แล้วว่ามันก็ได้ความสูงแล้วเหลือผสมลูกเขาทองไปก็เป็นตัวใหม่เนาะครับเนาะ
ตัวใหม่
อ่าตรงสิได้พ่อ
ตัวเรื่องที่นี่ เลี้ยงง่ายเออ
ครับ
เลี้ยงเลี้ยงเนี่ย
ตัวนี้สูงเลยพ่อควายตัวนี้
สูงร้อยสามสิบ
แมนบ่ร้อยสามสิบซื้อหรอพ่อ
สามสิบกว่าสามสิบกว่าแน่อยู่
คือว่าเขาบอกแต่สายตาเขาบอกตัวไทยบ้านเนาะ
เออเออ
เอาสิพี่น้องเขาเบิ่งเอาแต่ตัวจริงแต่ว่าจริงแล้วมันก็ใหญ่อยู่ เป็นตะควายใหญ่อยู่แต่ว่าตัวนั้นสูงหักตัวนั้นสูงร้อยสี่สิบกว่าอยู่นะตัวนั้น
ครับครับ
ตัวนี้ร้อยสามสิบกว่านะพ่อเนาะ
ครับครับ
ราคาตัวนี้พ่อ
ราคา แสนห้าแม่นี่
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ครับผม
ทองว่างกันทุกตัว
ห้องว่าง
อืม
ว่าท่านเคยเสียตองเลยแหละมันผมก็ล่อว่าที่จะทับนี่แหละ
ครับ เอาพี่น้องครับวันนี้เพิ่นฝึกกินอาหารเป็นแล้วบ่ยากนะครับเหลือแค่ว่าพี่น้องไปให้มันสมบูรณ์ ลูกเขาทองคนละแบบแล้วทีนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้ทองว่าแสนหานะพอเนาะทองว่างทุกตัว
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ทองว่างคือกัน
ห้องว่าง
เอานะครับราคาทองว่าง ตัวนี้สายชลบุรีพอมันขายยาวพี่นะครับตัวนี้ไม่ใช่พอพันธุ์ที่เหนือหลายเอาครับตัวนี้นะครับน่าจะได้อยู่ พอตาถ้าว่าอยากได้ควายสามตัวนี้สามารถติดต่อสองทางได้เนี่ยครับพ่อ
ติดต่อกับมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ครับ
เบอร์
เบอร์โทรศัพท์กับ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ห้าแปดหนึ่งสอง
ห้าแปดหนึ่งสอง
ครับผมมา
หรือว่าถามหาพ่อยังครับนี่
ทำห้าทำหามานพ
มานพ
ครับ
มันนี่บ้านพ่ออยู่ไสนี่
อยู่ในบ้าปอของผมผม
บ้านป้าปอ
ครับผม
ตำบลป้าปอ
ครับฮะ
อำเภอ
อำเภอบ้านไผ่
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น
เอาสิครับวันนี้โทรหาลูกชายเพิ่นนะพ่อเนาะ
ครับครับ
อันนี้พ่อเลี้ยงให้ซื่อ
เลี้ยงให้ซื้อ
เอา
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะพ่อ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ